ช่วงล่างไปเบิดแล้วครับ โชว์มันเสียเราครับ นี่ครับผม ไปเมื่อไหร่ มันใส่งานหนักโดนครับที่นี่ช่วงล่างนี่ผมพอได้เห็นเลยครับ อันพวกแหน่พวกนี้มันก็ล่ามาแล้วพี่น้องนี่ครับมันมันเบิดสภาพหรอครับนี่ ทั้งฝั่งนี่ฝั่งพุ่น ทั้งหมดเลยครับช่วงล่างนะต้องเห็นเหมือนเลยนี่ครับด้านล่างไอ้ฝั่งอันด้านหลังคือกัน ต้องเปลี่ยนเหมือนเลย ผมก็ยังว่าได้เปลี่ยนใหม่อยู่ เออ <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งฝั่งนั้น ครับให้เบิ่งด้านหลัง นี่ครับพี่น้อง เมื่อสภาพครับนี่อันนี้ใส่งานมาได้สิบกว่าปีแล้วครับนี่นะแหนบชุดนี้ครับผม อืม นี่ละ โชว์คือกัน นี่ครับ เมื่อสภาพแล้ว เห็นปะ นี่ครับเป็นหมื่นๆเนาะ เมื่อแล้วครับผม ก็ใส่ไปใส่ไปก่อนเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดมันยังบ่ได้ซ้อมครับนี่ <laughs> แต่ว่า ยางหลังก็ยังพอใส่ได้อยู่แต่ว่ายางหน้าตีเบิ่งไว้เลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเบิ่งยางหน้าอีกหน่อยก่อน อืม บ่แม่นประจานรถเจ้าของดอกดอกว่าครับ ถ่ายเบิ่งครับ นี่ไง บ่มีดอกยาง โลนโลนครับโลนเน่พี่น้องโลนครับก็หัวโลนอีกเลยครับนี่เห็นบ่ อืมผมว่าเดี๋ยวไปซื้อยางมาเปลี่ยนก็ยังบ่ได้ซื้อมาเปลี่ยนจักเที่ยจักว่ายางอีหยังบ่นี่เออ กระรอดน้ำมันก็เออถังน้ำมันก็ใส่กระรอดใส่เอาสิครับ มึงเฮียซ่าเลยคุณนะ เห็นมาง่ายแห้งผมเนาะ อืม <laughs> ครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้เฮ็ดฝากระโปรงปิดไว้อยู่ ก็ใส่ไปก่อน นะ ส่วนไม้บโลนี่ก็สิเป็นไม้ไอ้ เอ่อไม้อะล่างผสมกับไม้ยางพาราครับผมก็เขียนมาเต็มโดดเลย อืมก็นักเติบอยู่เป็นไม้สดครับ เดี๋ยวที่ท้ายรถเบิ่งกี่หน่อยนะครับพอดีมีคนเขาอยากเบิ่งเนาะ เบิ่งครับตาไฟกับลูกเล็กๆอยู่นี่
Uh-oh.
เห็นบ่ <laughs> เขาถามว่าอุ้ยจะฝ่ารถเด้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยรุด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  <laughs> เอออ่าบ่เป็นหยัง <laughs> นั่นน่ะพันบ่ทันได้เฮ็ดแนวกันอยู่ครับเวลาเขาป่าเขาดงมื้อทีล่ะหญ้าคอมมิวนิสต์เต็มเลย นะครับ เออ อ่ะ มาที่นี่ผมก็สิเอา ผมสิขึ้นนี่ครับมาที่นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่บนรถจะหน่อยก่อน ไม่ก็บ่หลายแต่ว่าพี่น้องปกตินี่สมัยแต่ก่อนผมเข็นสูงกว่านี้อีกพูนเลยราคาพูนไปฮอดพูนครับ อันนี้รถผมเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะกับบานยังบ่เสร็จครับ ผมก็สิเอาขึ้นนี่ครับนี่เห็นบ่นี่สั้นกี่ดีเลยนี่ ขึ้นนี่บ่จะว่า ครับ สั้นกี่ดีเลยครับทางกับบดีน้ำ แล่นพุ่งบ่ได้เลยเพราะว่ามันมันเป็นคลื่นครับพุ่งบ่ได้ต้องผมก็เลยต้องที่ใส่สโลว์ขึ้นเอานะครับนะ เออ คันพุ่งนี่ก็มีมีสิทธิ์อ่าปิ้นนะครับเพราะว่ามันมันมันเป็นเออเป็นคลื่นคู่ยางเก่านะครับผม ก็ที่ขึ้นไปนี่ครับผมมา ว่าแล้วกะ เอาเลยครับ